ตอนนี้ก็สวยน่ากินมากนะคะกำลังย่างอยู่นะคะ
Hein?
Qu'est-ce qu'il y a?
C'est un TikTok?
Ça vire, je crois, non?
C'est pas ma bière, ça?
Non, t'as pas, non, non.
C'est à toi, ça?
C'est pas moi ça. C'est c'est pas moi. อ่ะโอ้ยมือนี่ขวงหลายอ่ะคืนนี้เราก็จะย่างบาร์บีคิวกันนะคะ แบบเบาๆค่ะ Ça va?
Ça va, c'est bon?
Oui, c'est bon.
C'était pour un mois, puis deux, et si ça va, euh, pour
มีเชฟมาทำให้กินด้วยนะคะวันนี้ เชฟกระทะรั่วนะคะ เชฟกระทะรั่วค่ะ กลับให้คอยแน่นั่น
Je retourne?
อุ้ย il est là.
Ça?
Oui.
Tout de suite?
Oui, merci. กลับให้คอยนะ เออ กลับเลย เอออ่ะ
Pas cuit, hein?
เชฟคอยก็ใส่ยากยากเลยค่ะ